เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้คลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ สะเทือนช้างศึก K.League เล็งคว้า PS สิบหก ในครั้งนี้ หลังจากทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำและก็หัวหน้าโค้ชคนใหม่มาโน่ โพกิ้งพาทีมประสบความสำเร็จเถลิงบัลลังก์แชมป์ เอ เอฟ เอฟ Cup สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นแชมป์แรกในรอบ หก ปีที่สำเร็จ โดยล่าสุดนั้นกระแสมาแรงเป็นอย่างมาก ทีมงานจากทาง K.League ลีกสุดทางเกาหลีใต้ สองถึงสาม ทีมกำลังเดินหน้าเร่งคว้าตัวพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกองกลางเบอร์ สิบหก ของทีมชาติไทย ชุดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Cup สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ ซึ่งนักเตะรายดังกล่าวเนี่ยมี skill การติดตัดเกมนะฮะที่เด็ดขาด อ่านเกมก็แม่นยำ คอยปัดกวาดเกมรุกของทีมคู่แข่ง ก่อนจะเข้าถึงคู่เซนเตอร์ ที่สำคัญฟิตเต็มถัง วิ่งชนิดไม่มีหมด ถือเป็นห้องเครื่องคนสำคัญทีมชาติไทย สู่ความสำเร็จคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ พร้อมกันก็ถูกยกเป็นหนึ่งในกองกลางที่เจ๋งที่สุดจากฝ่ายการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ในทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยทีมจากทาง K.League ได้ติดตามฟอร์มการเล่นของกองกลางทีมชาติไทยรายนี้มานานแล้วนะ และตอนนี้โควต้าอาเซียนของ K.League เปิดเต็มตัวแล้ว พวกเขาจำเป็นจะต้องรีบดำเนินการ เพราะทีมจากทางเจลีกของญี่ปุ่นก็กำลังเล็งพิธิวัฒน์ไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกันนะ เป็นว่างานนี้ผมเจ้าหนุ่มพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลดูแล้วจะได้ไป K.League จริงๆหรือเนี่ย งานนี้ก็ไม่ให้กำลังใจเขากันด้วยครับ ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พิธิวัฒน์คนนี้ไปลุยศึก K.League ให้จงได้นะครับ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สุดเฉียบคาวาซากิฟรอนตาเล่เปิดโฉมชุดแข่งใหม่เมสซี่ไทยล่าแชมป์โดยงานนี้เตรียมชมเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินในยูนิฟอร์มชุดแข่งใหม่ของคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีกสี่สมัย ซึ่งแชมป์ญี่ปุ่นในรายการล่าสุดนั้นยังคงเลือกใช้ชุดแข่งขันในรายการ สองพันยี่สิบสอง ภายใต้แบรนด์พูม่าอยู่นะ ซึ่งคาวาซากิฟรอนตาเล่ฤดูกาลนี้ชุดแข่งใหม่เป็นการออกแบบในแนวคิด Forward Together หรือก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ซึ่งชุดแข่งเหย้าจะเป็นโทนสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีประจำสโมสร ชุดแข่งใหม่ชุดนี้ของฟรอนตาเล่นั้นเป็นการฉลองการก่อตั้งสโมสร ครบรอบ ยี่สิบหก ปีกันอีกด้วย จะวางจำหน่ายเป็นทางการในวันแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ เป็นว่างานนี้ต้องไปรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทีมชาติไทยมีประการประกาศอย่างเป็นทางการเตรียมส่งชุด ยู สิบเก้า ปีลุยศึก เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ที่จะมีการแข่งขันกันขึ้นที่ประเทศกัมพูชา ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ซึ่งทีมชาติไทยนั้นอยู่ร่วมสายเวียดนามและก็สิงคโปร์ ซึ่งเรามาดูความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนกันดีกว่า หลังทีมชาติไทยจะส่งชุดนะฮะ ยู สิบเก้า ไปล่าแชมป์ ยู ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้ เดี๋ยวกันนี้เริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งก็ได้บอกว่า ฉันเชื่อว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้เล่นอายุน้อยเหล่านี้ โชคดีนะเด็กๆไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาเพื่อสร้างศักยภาพนักเตะเยาวชนไทย โชคดีนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ชุด ยู สิบเก้า ปีเจอเวียดนามชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี คิดว่าใครจะเหนือกว่ากันในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี อาจชนะไทยแลนด์ ยู สิบเก้า ปีได้ไม่ยากนะ คอมเมนต์ต่อมา ดังนั้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกทีมที่ชนะก็จะภาคภูมิใจมากเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมา มาเลเซียชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี เวียดนามชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ไทยแลนด์ชุด ยู สิบเก้า ปี อินโดนีเซียชุด ยู ยี่สิบ ปีบวก แปด ผู้เล่นจากทาง ยู สิบแปด ปีขึ้นมา คอมเมนต์ต่อมา ถ้าแพ้คู่เวียดนามกับไทยจะมีเหตุผลมากมายเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์ ยู สิบเก้า ปี เป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์ระวังจะแพ้กัมพูชานะ คอมเมนต์ต่อมารอชมได้เลย คอมเมนต์ต่อมารายการนี้ทุกประเทศควรจะอบรมเยาวชน สู่การต่อสู้ระดับเอเชียในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นการที่ดีที่เด็กจะได้สะสมประสบการณ์การเรียนรู้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นการตัดสินใจที่ดีจากทางสมาคมฟุตบอลไทย คอมเมนต์ต่อมาเพื่ออนาคตที่ดีของทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมาควรจะเปลี่ยนชุด ยู ยี่สิบสาม ปี เป็น เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า ปี หรือ ยู ยี่สิบเอ็ด ปี แชมเปี้ยนชิพหรือไม่ เพราะหลายประเทศนั้นไม่มีชุด ยู ยี่สิบสาม ปี คอมเมนต์ต่อมา อาเซียนชุด ยู ยี่สิบสาม ปีที่สำคัญกว่า เราควรมุ่งเน้นไปที่การแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ และไม่ใช่วันฟีฟ่าเดย์หรอกนะ คอมเมนต์ต่อมา ไทยส่งชุด ยู สิบเก้า ปี เวียดนามส่งชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี คอมเมนต์ต่อมา เอ เอฟ เอฟ ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี จะกลายเป็น เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า ปี คอมเมนต์ต่อมา มีเพียงไทยแลนด์ทีมเดียวเท่านั้นที่ส่งชุด ยู สิบเก้า ปีเจอกับทางเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา ฉันเคารพการตัดสินใจของพวกเขา เพราะพวกเขามีเหตุผลของตนเอง เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร ไปให้กำลังใจน้องๆกันด้วยครับ โอ้โห แบกอายุตั้งเยอะเลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอ เอฟ เอฟ เปิดโปรแกรมการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ปีทีมชาติไทย พร้อมเจอเวียดนามเลยนะ ที ที สองสี่เจ็ด ตีข่าวใหญ่ปาร์คตอบสื่อก่อนจะคัดบอลโลก ขอบุกแหลกเพื่ออยู่เหนือทีมชาติไทยในครั้งนี้ โดยงานนี้นะผมสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนาม The Town สองสี่เจ็ด รายงานมาว่าปาร์คคังซอตอบสื่อจะเอาชนะจีนเพื่ออยู่เหนือทีมชาติไทย โดยทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพโดยปาร์คคังซอยังคงอยู่ระหว่างเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันที่จะพบกับทางออสเตรเลียและก็จีน หลังจากปาร์คคังซอเสร็จสิ้นภารกิจในการเดินทางไปออสเตรเลีย พวกเขาจะกลับมาเล่นในบ้านที่มีดินสเตเดียม ซึ่งจะต้องเผชิญหน้ากับทางทีมชาติจีน โดยปาร์คคังซอเปิดเผยก่อนเกมคัดบอลโลกโซนเอเชียรอบสามระบุเลยว่าในเลกแรกนั้นเราแพ้ด้วยสกอร์สองต่อสามและตัวผมหรือทีมต้องอาเจอคำวิจารณ์มากมาย ส่วนในเลกที่สองแฟนบอลเวียดนามให้ความสำคัญและก็คาดหวังเป็นอย่างมากจากแมตช์นี้ อีกทั้งยังเป็นเกมแรกของปีนี้กันอีกด้วย โดยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนที่เวียดนามจะมีเพียงแค่ไทยเท่านั้นที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกรอบสามของฟุตบอลโลกได้ แต่พวกเขาไม่ชนะแม้แต่นัดเดียว เราจะพยายามเอาชนะทีมจีนเพื่อจะเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลเวียดนามในปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ อ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ เวียดนามนั้นก็มีข่าวใหญ่นะผม ดูซิว่าทางเวียดนามนั้นจะซัดกับทางเกมบอลโลกในช่วงสิ้นเดือนนี้จะเป็นเช่นไร ต้องรออาอภินิหารกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ป้าต่ายจัดหนักโพสต์สวนบิ๊กฮั่นหลังเกมช้างเอฟเอคัพโดยงานนี้ควันหลงหลังเกมศึกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพรอบสองทีมสุดท้าย บุรีรัมย์จัดหนักถล่มเอาชนะเชียงรายไปถึง สี่ต่อหนึ่ง สืบเนื่องมาจากช่วงก่อนเกมบิ๊กฮั่นได้โพสต์ข้อความแสดงความกังวลใจถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน โดยเฉพาะเกมที่ทางบุรีรัมย์บุกไปเอาชนะเชียงใหม่ไป สี่ต่อหนึ่ง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีหลายครั้งที่เจ้าบ้านเสียเปรียบล่าสุดหลังเกมป้าต่ายกรุณาชิดชอบนายหญิงแห่งทัพปราสาทสายฟ้าโพสต์ประโยคเด็ดถึงบิ๊กฮั่นวิจิตรติยไพรัตน์ประธานที่ปรึกษาสโมสรเชียงรายด้วยข้อความที่ว่าเห็นน้องข้องใจทุกทีเลยกับ วี อาร์ วันนี้มีลูกไหนติดครับไม่สะอาดบ้างมาช่วยกันตอบหน่อยจ้าปรปีนี้ไม่โฆษณาให้ชัตเตอร์ไลน์แล้วนะไม่มาเป็นสปอนเซอร์ให้สักที ซึ่งสำหรับโปรแกรมนะฮะนัดต่อไปของทางบุรีรัมย์เนี่ยมีคิวลงสนามทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะฮะผมในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ในขณะที่เชียงรายยูไนเต็ดนั้นจะบุกไปเยือน พี ที ประจวบ เอฟ ซี วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ เป็นว่างานนี้ที่ผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่นะฮะซอตายบอกว่าไม่มีปัญหาข้องใจแล้วใช่ไหม เห็นผลเกมการแข่งขันแบบนี้แฮปปี้จบแล้วใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อาจจะโดนเวียดนามแซงก็เป็นได้ ค่าสัมประสิทธิ์สโมสรไทยหล่นจากการรายงานต้นปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ โดยการนี้เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสอง ค่าสัมประสิทธิ์สโมสรไทยวูบนะฮะ จากการจัดลำดับคะแนนของเว็บ เอ เอฟ ซี คัพหลังสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยลีกฟุตบอลไทยถูกเวียดนามแซงจากการจัดลำดับคะแนนล่าสุด และถ้าจบด้วยคะแนนแบบนี้จะทำให้ไทยเหลือโควต้าในเกมเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี หนึ่งบวกหนึ่ง เท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมต้องจบปี สองพันยี่สิบสาม ถึงจะคำนวณคะแนนใหม่ เพื่อจัดสรรโควต้าเล่นฟุตบอลถ้วยเอเชียในปี สองพันยี่สิบสี่ กันต่อไปในครั้งนี้ โดยกันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม เริ่มจากนะฮะหนึ่งลีกซาอุดิอาระเบียมีหนึ่งร้อยคะแนนโควต้าสามบวกหนึ่ง สอง ลีกญี่ปุ่นมีแปดสิบสามคะแนนโควต้าสามบวกหนึ่ง สาม ลีกเกาหลีใต้มีเจ็ดสิบเจ็ดแต้มโควต้าสามบวกหนึ่ง สี่ ลีกอุซเบกิสถานมีทั้งหมดห้าสิบแปดแต้มโควต้าสามบวกหนึ่ง ห้า ลีกอิหร่านมีทั้งหมดห้าสิบแต้มโควต้าสองบวกสอง หก ลีกกาตาร์มีทั้งหมดสี่สิบแปดแต้มโควต้าสองบวกสอง เจ็ด ลีกอาหรับเอมิเรตส์มีทั้งหมดสี่สิบเจ็ดแต้มโควต้าหนึ่งบวกสอง แปด ลีกฮ่องกงมีทั้งหมดสิบสองแต้มโควต้าสองบวกสอง เก้า ลีกจอร์แดนมีทั้งหมดสามสิบเก้าแต้มโควต้าหนึ่งบวกหนึ่ง สิบ ลีกจีนมีทั้งหมดสามสิบแปดแต้มโควต้าสองบวกสอง สิบเอ็ด ลีกทาจิกิสถานมีทั้งหมดสามสิบห้าแต้มโควต้าหนึ่งบวกศูนย์ สิบสอง ลีกเวียดนามมีสามสิบห้าแต้มโควต้าหนึ่งบวกสอง และสิบสามนะผมลีกไทยมีทั้งหมดยี่สิบเก้าแต้มโควต้าหนึ่งบวกหนึ่งในครั้งนี้ ซึ่งผลงานสโมสรไทยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมารั้งอันดับที่สิบนะฮะซึ่ง บี จี ปทุมชนะไปสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปสองบวกโบนัสสามคะแนนเก็บไปทั้งหมดสิบหกแต้มต่อมาเลียงโอเชียงรายชนะไปสองเสมอสองแพ้ไปสองเก็บไปแปดแต้ม ต่อมาการท่าเรือ เอฟ ซี ชนะสองเสมอสองแพ้ไปสองนะฮะเก็บไปทั้งหมดแปดแต้ม และราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เสมอสองแพ้ไปสี่เก็บไปทั้งหมดสองแต้มซึ่งค่าเฉลี่ยคะแนนไทยลีกในปีนี้เป็น แปดจุดห้า คะแนน อย่างไรก็ตามการคำนวณจะนับไปจนถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม ในปีหน้านะฮะจากนั้นจะคำนวณเพื่อจะคำนำคะแนนเนี่ยมาจัดสรรลำดับในการเล่นฟุตบอลของ เอ เอฟ ซี ในปี สองพันยี่สิบสี่ กันต่อไปนั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแชร์บ๊อบครั่งฟุตบอลไทย